ศ 2484 ว่าผมมีหลักการพิจารณาความแท้ยังไง จุดจ่ายตังค์ดูตรงไหนพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
มาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เหรียญด้านหน้าจะบวมขึ้นมานะครับ บวมขึ้นมานะครับ และด้านหลังจะยุบลงไปคล้ายๆกระทะนะครับ จะมีลักษณะยุบลงไปคล้ายๆกระทะ และบวมขึ้นมาทางด้านหน้านะครับผม อันดับแรก อันดับต่อมานะครับ หูเหรียญนะครับ ที่ติดกับห่วงเหรียญนะครับ ห่วงนี้นะครับ ถ้าเป็นห่วงเดิมนะครับ จะมีการเชื่อมนะครับ จะมีการเชื่อมห่วงนะครับ ทุกอันนะครับ แบบนี้นะครับ อันดับต่อมานะครับ ดูใบหูด้านขวามือเรานะครับ ซ้ายมือหลวงพ่อนะครับ ขวามือ ถ้ามีหูนี้นะครับ ครบสองเท่ากับมี2หูนะครับ จะเป็นบล็อก2หูนะครับ ถ้าด้านหูด้านขวามือเราไม่มีจะเป็นบล็อกหูเดียวนะครับ อันดับต่อมานะครับ ดูขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญจะตั้งชันขึ้นเป็นสันเลยนะครับ จะไม่มีการล้มนะครับ ขอบเหรียญจะตั้งขึ้นเป็นสันนะครับ จะไม่ล้มจะไม่ตื้นเลยนะครับ แบบนี้นะครับ อันดับต่อมานะครับ ดูในดวงตาหลวงพ่อนะครับ จะลึกคมนะครับ เปลือกตาคมชัดเจนนะครับ บริเวณนี้นะครับ อันดับต่อมานะครับ บริเวณชายจีวรตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกนะครับ คมๆชัดๆขึ้น1เส้นนะครับ บริเวณนี้นะครับ รวมถึงนะครับ ปลายจีวรบริเวณนี้นะครับ จะมีแตกลักษณะแตกออกมาเป็น2แฉกแบบนี้นะครับ มาดูที่ตัวหนังสือกันบ้างนะครับ ตัวหนังสือคำว่าวัดตาก้องนะครับ จะคมชัดลึกนะครับ เป็นแท่งเป็นสันนะครับ จะต้องไม่ตื้นไม่เบลอไม่บวมนะครับ บริเวณนี้นะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ รูเจาะหูเหรียญนะครับ จะมีขนาดเดียวนะครับ จะมีเนื้อปิ้งเกินเป็นธรรมชาตินะครับ บริเวณหูเหรียญอาจจะมีการเก็บแต่งรายละเอียดบ้างนะครับ ตะไบเก็บแต่งรายละเอียดบ้างนะครับ อันดับต่อมานะครับ ดูเนื้อปิ้นเกินนะครับ บริเวณขอบเหรียญนะครับ เนื้อปิ้นเกินนะครับ จะปิ้นเกินเป็นธรรมชาตินะครับ รอบๆขอบเหรียญนะครับ โดยทั่วนะครับ แบบนี้นะครับ อันดับต่อมานะครับ ดูเม็ดไข่ปลานะครับ จะกลมคมนะครับ ชัดเจนนะครับ แบบนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ จะมีเม็ดไข่ปลาร่วงหล่นลงมา1เม็ดแบบนี้นะครับ ต้องมีทุกเหรียญนะครับ อันดับต่อมานะครับ ดูการตะไบเก็บรายละเอียดบริเวณขอบเหรียญนะครับ ส่วนมากจะมีมากน้อยไม่เท่ากันนะครับ แต่ต้องมีในทุกๆเหรียญนะครับ จะแต่งเก็บรายละเอียดแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญปั๊มตัดยุคเก่านะครับ จะมีลักษณะตัดนะครับ แล้วฉีกขาดออกนะครับ ตัดประมาณ60ส่วนแล้วฉีกขาดออกนะครับ ทั่วทั้งเหรียญนะครับ ทั่วทั้งเหรียญแบบนี้เลยนะครับ จุดพิจารณาเหรียญนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ เหรียญนี้นะครับ มีการทำเก๊ทำเทียมเลียนแบบมากมายนะครับ ของแท้นะครับ ต้องดูตามที่ผมแจ้งนะครับ รวมถึงการบวมของเหรียญด้วยเป็นหลักพิจารณาที่สำคัญนะครับ รวมถึงรอยปิ้นด้านข้างเหรียญนะครับ ซึ่งถ้ามีแบบนี้นะครับ แท้ดูง่ายจ่ายตังค์ได้เลยครับ